ทนายอัจฉริยะค่ะออกมาแฉนะคะ เกี่ยวกับแก๊งสปีดโบ๊ทที่มีการจ้างบริษัททำความสะอาดทำลายหลักฐานก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะมาเก็บหลักฐานบนเรือค่ะคุณผู้ชม อัปเดตล่าสุดนะคะของคดีแตงโมหลังจากที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ค่ะได้รับคดีแตงโมไว้สืบสวน เข้าข่ายคดีอาญาแผ่นดินนะคะแล้วก็มีการรอประชุมพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่าค่ะ ซึ่งคดีนี้นะคะต้องบอกว่าเต็มไปด้วยข้อสงสัยแล้วก็ปมพิรุธต่างๆมากมายเลย ทั้งผลการชันสูตร พยานหลักฐานอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดค่ะ ซึ่งสังคมไทยนะคะต้องการพิสูจน์ความจริง จนเกิดความไม่เชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม ล่าสุดค่ะอัจฉริยะนะคะก็ออกมาแฉนะคะบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันมีการจ้างบริษัทมาทำความสะอาดทำลายหลักฐานด้วยค่ะนายอัจฉริยะเองเนี่ยก็ได้พูดถึงพิรุธต่างๆในคดีแตงโมนะคะผ่านทางไทยรัฐทีวีค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่าแซนเองเนี่ยไม่ได้อยู่ท้ายเรือ และแตงโมก็ไม่ได้เดินไปฉี่ท้ายเรือตามที่คนบนเรือเนี่ยอ้างตอนที่เกิดเหตุนะคะ กว่าจะมีการเก็บเรืออะไรเนี่ยรวมถึงให้พอถอมาตรวจเนี่ยมันกินเวลาผ่านไปกว่า4วันแล้วนะคะ ปล่อยให้ปอแล้วก็พวกจ้างบริษัทมาทำลายหลักฐานเกือบจะหมดแล้ว ด้วยการที่เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ให้บุคคลภายนอกเนี่ยมาทำความสะอาดบริเวณท้ายเรือ จนเรือเนี่ยได้ว่าสะอาดมากค่ะผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวเรือด้วย เครื่องมอเตอร์ด้วยในการใช้น้ำยาทำความสะอาดนะคะ จนไม่มีรอยนิ้วมือแฝงติด ไม่มี DNA ติดอยู่เลยค่ะ ไม่มีคราบอะไรเลยนะคะ ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะมาเก็บหลักฐานบนเรือ คุณไม่ได้ดำเนินการตามปวิอาญาในการสอบพยาน แม้กระทั่งการตรวจเอาคนบนเรือไปตรวจหาแอลกอฮอล์เนี่ยก็ไม่ได้ทำหรือว่าสารเสพติดก็ไม่ได้ตรวจนะคะ คุณก็ไม่ปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคน มีการเลือกที่รักมักที่ชัง และที่สำคัญแถลงข่าวมาโดยตลอดว่าจะคัดค้านการประกันตัวของโรเบิร์ตและปอตนุพัฒน์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ปล่อยให้ประกันตัวชั้นโรงพัก คุณผู้ชมลองไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เรามีหลักฐานชัดเจนว่าแซนเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือและแตงโมเนี่ยไม่ได้เดินไปที่หลังเรือ หรือไปนั่งตามที่คุณแซนกล่าวอ้างเรือเนี่ย มันเป็นเรือที่ก่อเหตุเนี่ย คุณกว่าจะมาเก็บเนี่ยให้พอถอมาตรวจเนี่ย ใช้เวลาถึงเกือบ4 วัน ซึ่งคุณปล่อยให้ ทางคุณปอเนี่ยกับพวกเนี่ยได้มีการใช้จ้างบริษัทมาทำลายหลักฐานโดยการเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดท้ายเรือ ไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นพวกท้ายเรือต่างๆเนี่ยในการใช้น้ำยาเนี่ยลบจนไม่มีรอยนิ้วมือแฝงติดไม่มี DNA ไม่มีคราบอะไรเลยอันนี้คือสิ่งหนึ่งในการเก็บของกลางคุณไม่ได้ดำเนินการตามปวิอาญา ในการสอบพยานนะแม้กระทั่งการตรวจเอาคนทั้ง5คนบนเรือเนี่ยไปตรวจแอลกอฮอล์นะหรือตรวจสารเสพติดคุณก็ไม่ปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคนคุณมีการเลือกที่รักมักที่ชัง ประเด็นที่3เลยคุณแถลงข่าวมาโดยตลอดว่าคุณจะคัดค้านการประกันตัวของปอกับโรเบิร์ตแต่สุดท้ายคุณก็ให้ประกันตัวชั้นโรงพัก
ค่ะอย่างที่ได้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของทนายอัจฉริยะเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม